ตัวเองตัวเองพี่น้องก็ต้องน้องก็ต้องตัวเองด้วยเองด้วย ไม่ใช่แบบว่าแบบว่า รักกินขโมยกินขโมยกินแอบกินแอบกินแอบ สินไหมแล้วก็ค่า
เดี๋ยวดูลอตเตอรี่ก็
ค่าสินไหมกับค่าปรับศาลไม่สาจ่ายเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณพี่ป้อนะที่ดูแลค่าใช้จ่ายอะไรตรงนี้ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆท่านค่ะ
เจลอตเตอรี่ก่อน
น้องอ่ะ เวลาน้องไปเจอผู้ชาย น้องไม่ได้เน้นไป นะ ฟังกูนะ ใครที่สงสัยนะเวลากูไปเจอผู้ชายไม่ว่าจะผู้ชายหน้าไหนกูไม่ได้เน้นไปเพื่อ นะกูไม่เหมือนพวกมึง กูไม่ได้ไป เพราะฉะนั้นกูจะเจอกับใครบ้างไม่มีใครหรือว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนผู้ชายหรือไม่มีใครไปเพื่อนกูก็กูไม่ได้เครียดเพราะกูไม่ได้ไป เหมือนพวกมึงเป้าหมายของกูไม่ได้ไปอันนี้ นะเป้าหมายของกูเนี่ยกูเป็นผู้หญิงแบบนี้ก็จริงกูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็จริงแต่กูไปไหนไหนเนี่ยกูไม่ได้ไปนี่ มาตรฐานของผู้หญิงทั่วไปไม่เท่ากันไม่เหมือนกันนะไม่ใช่ผัวไม่อยู่แล้วก็จะไปกับใครก็ได้
มาตรฐานของคุณแม่คือต้องเป็นเมียน้อยใช่ไหมคะ ถ้าคุณแม่ไม่เน้นสี่แต่ว่าคุณแม่จะเน้นศีลธรรมบ้างก็ดีนะคะ
จะกับคนขับรถก็ได้จะไปตรงไหนกับคนขับรถก็ได้มาตรฐานกูไม่ใช่แบบนั้นนะ ถึงแม้ว่าพวกคุณจะเน้นแต่กูไม่เน้น กูเน้นมีความสุขที่กูมีเงินมีทองกูเลี้ยงลูกกูได้กูพาลูกกูไปกินหมูกระทะกูมีความสุขแล้วกูไม่ได้เน้นนี่เหมือนพวกมึงนะไม่ใช่ว่าจะไปตรงไหนไปตรงไหนมึงก็เน้นอย่างนี้อย่างเดียวนะ
ผู้ชายที่มีเมียแล้วเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องรู้นะคะว่าไม่ควรจะไปยุ่ง คือคุณแม่เป็นผู้หญิงประเภทไหนคะถึงรู้ทั้งรู้ว่าเขามีผัวอยู่แล้วคุณแม่ก็ยังจะเอายังจะไปเจอเนี่ย แล้วที่วางแผนแต่งงานกับผัวชาวบ้านนี่วางแผนเพื่อ มาสี่กับผัวชาวบ้านใช่ไหมคะ
ที่นอนเป็นร้อยไร่มึงก็จะนอนฟูกอันเดียวกันเพื่อที่จะ มาตรฐานผู้หญิงไม่เหมือนกันว่ะ นะถึงกูจะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวแต่กูไม่ได้เน้นนี่เวลากูไปเจอผู้ชายกูก็ไม่ต้องให้เขาพาพ่อพาแม่พาลูกพาเมียไปหรอกเพราะกูไม่ได้เน้น
คุณแม่บอกว่าไม่ได้เน้นสี่ไม่จำเป็นต้องให้ไก่ชนพาพ่อพาแม่พาลูกพาเมียมาแต่คุณแม่ควรจะเน้นศีลธรรมและจริยธรรมที่มีในจิตใจหรือว่าความรู้ถูกผิดบ้างนะคะไม่ใช่รู้ว่าเขามีเมียอยู่แล้วคุณแม่ก็ยังจะรีบห่างหอยไปรอเขาหรือยังไงคะคิดว่าไม่เป็นไรหรอกผัวชาวบ้านมาก็พอเพราะว่ากูเอากับผัวไม่ได้เอากับเมียคุณแม่คิดแบบนี้หรือเปล่าคะ
บ้าบอนะอย่ามาตรฐานของตัวเองมาวัดคนอื่น ประเทศไทย โธ่คนเรามันไม่เหมือนกันพี่เอ้ย ชีวิตกูเกิดมาเพื่อให้ลูกกูภูมิใจนะ กูไม่หนีผัวเพื่อที่ไป นะ ที่นอนมีเยอะแยะ แต่อยากนอนฟูกเดียวกับ เพื่อ กูบอกที่นอนมีนี่มีนี่พี่ที่นอนมีตรงนี้ no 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 เอามาอันเดียวพอ กูไม่ได้เน้นกูไม่ได้เน้น นะกูไม่ได้เน้นเพราะฉะนั้นเขาจะไปคนเดียวหรือเขาจะไปสองคนหรือเขาจะไปกี่คนกูไม่ได้เน้นเลยเพราะนั่นสนามบินกูไม่ได้เน้นนี่แล้วกูไปไหนมาไหนกูไปกับลูกกูนะ เออ กูไม่ได้ไปกับผู้ชาย ทักทายแล้วจบค่ะ เพราะฉะนั้นเขาจะไปกับใครไม่ไปกับใครกูไม่ได้สนใจ
สนใจบ้างก็ดีนะ ใจคอก็จะเอาจะเอาจะเอาอย่างเดียวสนใจบ้างเนาะไม่ใช่เห็นผู้ชายก็จะเอาจะเอา ดูบ้างว่าเขามีเมียหรือยัง หรือว่ารู้อยู่แล้วแหละว่าเขามีเมีย แต่กูจะเอากูจะเอา สนใจศีลธรรมและมีสามัญสำนึกบ้างนะคะ อีคุณแม่
ไอ้ กูไม่ใช่ใครที่แบบว่าที่แจ้งก็เอาได้ที่ลับก็เอาได้ ในบ้านคนอื่นก็เอาได้ กูไม่ได้เน้น กูไม่มีแต่กูไม่รู้สึกขาดอะไรเลย เข้าใจไหม แอนโอ้ เอาตัวเองไปวัดคนอื่นตายหมดอะน้องพงษ์สวัสดีจ้ะ จะไปเจอใครเขาไม่ได้พาพ่อพาแม่เขามาเขาไม่ได้พาลูกพาเมียเขามามันเป็นยังไง กูไม่ได้ไป นะ <laughs> โอ้โห เกิดมาเพื่อให้ลูกภูมิใจนะ ถ้าแม่สาจะมีใครลูกสาวต้องเป็นคนที่ยอมรับเขาได้ต้องภูมิใจในตัวแม่ต้องภูมิใจในตัวเขาด้วย ไม่ใช่ว่าโดนสังคมจับได้อย่างนั้นอย่างนี้แล้วต้องมาจับมัดเข้ากันอะไรเหมือนยุคเมื่อก่อนไม่ค่ะฉันเกิดมาเพื่อให้ลูกฉันภูมิใจด้วยผู้ชายคนนั้นถ้าจะมาเป็นพ่อใหม่ลูกฉันต้องรักแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ต้องเคารพเขาไม่ใช่ว่าเป็นผู้ชายที่มาข่มเหงรังแกแม่เขาที่ไม่ให้เกียรติ นะ ไม่ใช่ผู้หญิงที่จะไปประเภทไปเอาลับๆล่อๆไปบาฮงบาโฮสอะไรก็ได้ ไม่ได้ คันขนาดนั้นนะ ที่ในที่แจ้งก็เอาในที่ลับก็เอา ถ้าแม่สาจะมีใครสักคนที่จะมาเป็นสามีน่ะนะคนคนนั้นลูกเราต้องเคารพแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็พร้อมที่จะยอมรับเขาเป็น พ่อใหม่เป็นพ่อเลี้ยง แล้วก็เคารพเขา ที่เขาจะต้องให้เกียรติแม่ตัวเองที่น้องก็ต้องต้องให้เกียรติตัวเองด้วย ไม่ใช่แบบว่า ลักกินขโมยกินแอบกิน ที่เขาจะต้องให้เกียรติแม่ตัวเองที่น้องก็ต้องต้องให้เกียรติตัวเองด้วย ไม่ใช่แบบว่า ลักกินขโมยกินแอบกิน ผู้ชายที่ไม่ให้เกียรติเราอ่ะ มันไม่น่าภูมิใจหรอกค่ะ อย่าไปหาเก็บกินเลยแม่เอ้ยพี่เอ้ย นะ แค่เขาหลับขับรถให้นั่งก็จะให้เขากินแล้ว ฟรียังพอว่า จ่ายเงินให้เขาด้วยนี่สิ คือเนี่ยนะแค่กูจะบอกอะไรมึงให้นะแค่ นะกูจะไปพบผู้ชายที่สนามบินกี่ครั้งเนี่ยนะคือกูไม่ได้ไปนอนกับเขามึง นะ กูไม่ได้ไปนอนกับเขาอะทำไมต้องให้เมียหลวงเมียน้อยเมียอะไรมากูไม่เข้าใจว่ามึงเป็นอะไร <laughs> เป็นอะไร ใครจะพาใครมาต้องมาเจอกูนี่ต้องพาพ่อพาแม่พาตระกูลโคตรวงมาด้วยเหรอวะกูไม่เข้าใจมึงเนี่ยฮะ มึงเป็นอะไรเนี่ย ใครมาเจอกูนี่ต้องพาพ่อพาแม่พาโคตรเง่าตระกูลวงมาเจอเลยเหรอวะ ฮะกูไม่ได้ไปนอนกับเขาเนี่ยกูอยากใช้ภาษาแม่ยานมากเลยนะอยากอยากอยากใช้ภาษาแม่ยานในนี้มากเลยแค่ มึงเป็นโรคจิตหรือไงแค่เขาจะมีใครไม่มีใครคือกูไม่ได้ไปนอนกับเขา ไอ้โรคจิต ลืมเปิดลืมเปิด นะ ยังไงก็ช่างน้องหลอกเงินพี่ไก่มาได้หลายบาทแล้วจะบอกให้ <laughs>
ตอนพูดเนี่ยความละอายมีบ้างไหมคะ พอตะแคงซ้ายตะแคงขวาดูแล้วหนากว่ายางมะตอยบนถนนอีก หลอกติ่งตัวเองได้แบบหน้าตายมาก พูดเหมือนไม่ได้ใช้สมองคิด แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ ถ้าใช้สมองคิดจะเอาผัวชาวบ้านหรือจริงไหมคะ เมียน้อยคือคนที่ไม่คิดอะไรมาก เป็นพวกคิดน้อยค่ะ โดยเฉพาะด้านศีลธรรม แย่งได้แย่ง ไม่สนว่าครอบครัวใครจะพัง ตัวกูสบายก็เป็นพอ นี่แหละที่เขาเรียกว่าเมียน้อย ดูภูมิใจมากนะคะในการที่หลอก เอฟ ซี ตัวเองได้ เห็น เอฟ ซี เป็นควายแหละ มันเชื่อกู กูหลอกมาหลายครั้งแล้ว มีหลักฐานก็แล้วมันยังซื่อบื้อเชื่อกูอยู่เลย แซงบีบเสียงพี่คะพี่ขาหน่อยมันก็เชื่อ เพราะมันเชื่อง แล้วดูดีใจที่ผัวเขาเอาเงินที่หากินร่วมกับเมียหลวงมาให้ตัวเอง นี่ก็คงเป็นปมด้อยอย่างหนึ่งของนุชมั้งคะ ที่อยากได้ของคนอื่น อิจฉาคนอื่น อยากจะชนะคน อยากจะสบาย แม่เล็กของพี่ไก่ไม่ไม่สนสี่สนแปดอะไรอยู่แล้ว แค่ทุกวันนี้เอาผัวชาวบ้านได้แล้วก็มานั่งหล่อ เอฟ ซี หน้าโง่ด้วยก็สบายแล้วใช่ปะ แล้วดูหนังหัวเราะคิกคักดูจะภูมิใจนะคะ คือก็คงอยากได้ผัวรวยผัวหนุ่มแหละ แต่เพราะโปรไฟล์ตัวเองอะที่หาที่รวยๆแล้วหนุ่มๆไม่ได้ ตำรวจที่ถ่ายรูปด้วยเขาคุยด้วยก็เพราะยืมตังค์ แถมเมียเขาเป็นครูเทียบเมียเขาไม่ติดสักนิด คุยกับอวตารก็หลายคน แต่ก็ไม่มีใครเอาจริง มีไก่ชนที่ละว่าเอา รวยแต่แกถึงจะเป็นผัวชาวบ้านก็ได้ เอาไว้ก่อน คัน ไม่ต้องถามหายางอายนะ ไม่เคยมีอยู่แล้วทั้งชายหญิง คนอะไรน่าสมเพชทุกมิติจริงๆ
เคารพเขา ที่เขาจะต้องให้เกียรติแม่ตัวเองที่น้องก็ต้องต้องให้เกียรติตัวเองด้วย ไม่ใช่แบบว่า ลักกินขโมยกินแอบกิน
อยากจะเป็นอะไรที่ลูกภูมิใจ คุณคิดว่าลูกจะภูมิใจในการที่คุณเป็นเมียน้อยชาวบ้าน และมานั่งหลอก เอฟ ซี ตัวเองหน้าตาเฉยว่าหนูไม่ได้รักกินขโมยกินนะคะ นี่คือการโกหก คุณคิดว่าลูกจะภูมิใจในการโกหกครั้งแล้วครั้งเล่าของคุณใช่ไหมคะ คุณไม่คิดบ้างหรอว่าคุณกำลังเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้ลูกดู คนเป็นแม่
ถ้าคิดถึงลูกจริงก็ควรจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ลูกด้วยนะคะ เผื่อวันข้างหน้าที่คุณไม่อยู่ เขาจะได้ไม่ไปทำนิสัยแย่ๆแบบที่คุณทำแบบนี้ที่ไหน แต่สิ่งที่นุชทำ คนเป็นแม่ ปกติ ไม่มีใครทำค่ะ ไม่ว่าจะเป็นขับรถตอนกินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โกหก แต่งเรื่องขอเงิน หลอกเงินชาวบ้าน หากินด้วยความไม่สุจริต เอาความสงสารแลกเงิน คุณคิดว่าต่อไปเด็กมันจะจำไหมคะ ว่าต่อไปถ้าเราอยากได้เงินใคร เราต้องโกหก ขายความน่าสงสาร ขายความน่าอเนจอนาถอนาถาน่าสมเพชของตัวเองเพื่อแลกเงินหรือเปล่าคะ คุณจะปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับลูกเหรอ สิ่งที่นุชทำมันควรน่าภูมิใจกับลูกจริงๆเหรอคะ คุณจะดีใจไหมถ้าวันหนึ่งลูกขึ้น เห็นตัวอย่างสารเลวจากการที่คุณทำแล้วไปเป็นเมียน้อยไปแย่งผัวชาวบ้าน แบบที่คุณทำล่ะ คุณจะรู้สึกยังไงคะ คุณจะตบมือให้ลูกเหรอ คุณอยากให้ลูกโตขึ้นมาเป็นคนไร้ยางอายแบบคุณเหรอ คำพูดสวยหรู ใครๆก็พูดได้นะคะ แต่การกระทำมันต้องควบคู่กันไปค่ะ ถ้าคำพูดแสนห้า แต่การกระทำแสนเหี้ย ก็อย่าพูดเลยค่ะ ก็จะโดนตบหน้าแหกเอาแบบนี้แหละ ไก่ชน มีเมียแล้ว จดทะเบียนสมรสกับเมีย ยังไม่ได้หย่า แต่มาคบหากับคุณ คุณมีฐานะคืออะไรคะ เมียน้อย ถ้าเป็นเมียน้อย อีกนัยยะหนึ่งเขาก็เรียกว่า ชู้ ลูกจะภูมิใจใช่ไหมคะ ที่แม่เป็นชู้กับผัวชาวบ้าน แล้วคุณบอกว่าคุณจะเลือกผู้ชายที่ให้เกียรติต่อคุณเอง แล้วไก่ชนให้เกียรติคุณล่ะคะ สิ่งที่ผู้ชายสารเลวคนนี้กำลังทำคือการทรยศหักหลังเมียที่อยู่ด้วยกันมา ยี่สิบ กว่าปี นอกใจผู้หญิงอีกคนที่อยู่เคียงข้างเขามากกว่าครึ่งชีวิต นี่หรือคะ คือสิ่งที่ผู้ชายดีๆเขาเลือกจะทำ ถ้ารักกินขโมยกินมันคือสิ่งมีเกียรติที่ไก่ชนมอบให้คุณ ก็สมราคาอยู่นะคะ ผู้หญิงต่ำๆลักลอบสมสู่กับผัวชาวบ้าน ที่เป็นได้แค่เมียน้อย <laughs>